เฮ้ย เกือบ เกือบขึ้นมาเทิงบ้านบ่รอด เยอะเกิน ทั้งล่างบาท เอาขึ้นมาพร้อมกันสี่กระเป๋า อันนี้ขนมจะเอามาทำกินกับกาแฟ อันนี้บักเสาวรสพี่น้องมันนี้หาหน่วยยี่สิบ มันฝรั่ง มันนี่มันต้องแช่ตู้วะวะ แช่บ่ได้เด้นี่ พื้นที่เต็มเลย โอ้ยหอบ ไปซื้อกับข้าว อีกสองถุง เป็นผู้หญิงไทย มันต้องแกร่ง ซี่กระเป๋าหนักๆพร้อมอีกลัง เอาคืนมาเทื่อเดียว แอลบ่เคล็ดบ่ขาดมันสิไปซ้าย น้ำโซดา กระดาษทิชชู่ ห้องน้ำกับอัน ครัว ที่แค่จะก็เคริน ให้ใจหอบหัก สปาเกตตี้นี่ก็สองโลละ ย่างมาแต่หำกัน เมื่อยคือกันนะคนใหญ่ก็ได้เยาว่าแล้วเด้ สลัดเอามาเฮ็ดสลัดอัน ข้าวโพด กระป๋องกระป๋อง ทุกครั้งคุณจะต้องซื้อ แพนเค้ก ได้ละ มือลอยจนยิบ เมื่อเท่าไหร่ ห้าร้อย แฟมฮอนด้าฟอร์ตี้ทรี ห้าร้อยสี่สิบสามอาหารอาทิตย์นี้ ฮัมเบอร์เกอร์ซื้อฮัมเบอร์เกอร์แบบเผ็ดสดบริแซ่แข็ง อาหารวันเสาร์ฮัมเบอร์เกอร์ วันศุกร์ไม่หน่อยแต่เฮ็ดอ่า ไก่ย่างกับมันฝรั่ง ซื้อไก่มาไว้แล้ว มันสุกค่อยเอาออกทั้งเช้า เทรด บักเขือเทศน้อยเพิ่นใหญ่อุตส่าห์ไปหยิบให้แล้วเพิ่นไปหยิบบักเขือเทศสีดาไม่ได้ว่าบ่บ่บ่แม่นแนวเคยกิน <laughs> เบบี้ รูปบักแตงโม บักถั่วตุนบักเขือต้น
Ja, kaffe nu.
อ๋อค่ะถูกครับ วิปปิ้งครีม บักเสาวรสสิมากินมื้อแลง อาหารทะเล กินแล้วคลี่ไปเลย ถุงไว้ใส่ขยะเปียก เศษอาหาร กาแฟ ซื้อข้าวซองมาล่ะ แล้วก็ซื้อบักองุ่นแดงมา ซื้อวิปปิ้งครีมมาเดี๋ยวเสียให้เบิ่งเด้อสิเฮ็ดอีหยังกิน
Ja, fan.
เสร็จแล้ว ครัวซอง กินไปโลดจังใดก็ใส่เสื้อผ้าใส่สี่สิบซ้ำเก่าไม่อ้วนขึ้น
Jag tror så på.
อืมกูละเกียดมึงสเปรย์นี่ กูก็ถือถาดกับมึงหน่อยได้เด้ตัวกดนี่ อันไม่เนี่ยมันจะฝืดๆเนาะ เออ อืมอย่าให้ ได้บีบบังคับเด้อ อารมณ์จะเสีย จะใส่เป็นสตรอเบอรี่หรือจะใส่เป็นองุ่นแดงองุ่นเขียว หรือผลไม้ที่ท่านชอบก็ได้ ไม่ผิดนะจ๊ะ วันนี้ไปดูสตรอเบอรี่แล้วมันไม่สวย ไม่สวยแม่ก็ไม่กินแม่ก็จะกินอันนี้แทน แม่ไม่งอแล้วก็โรยน้ำตาลทรายแดงไป เราไม่มีน้ำตาลทรายแดงเราก็ใส่น้ำอ้อยป่นสิ เพราะเราซื้อมาแล้วเราก็ได้แล้วหนึ่งชิ้น บางเทื่อเฮาก็เฮ็ดบางเทื่อเฮาก็ซื้อมาเสริมเอาเนาะ ความสุขในบ้าน กินไปเถอะ อยากอะไรก็กินไปกินไป อืม หวาน เลิศ ความสุขยามเฒ่า อืม อืมอืม เลียมือเลียไม้ หอมหอมน้ำตาลอ้อยอ่ะ ไม่อยากอยู่เหรอ เพิ่มให้มีความน้ำหนักก็ได้เอา เรียบร้อยแล้วขอเสร็จมือก่อน โอ้เปิดน้ำพริกพี่น้องเอ้ย คนใหญ่พอทุ่นแต่สิหัวขวนข่อย เปิดย่ามใดก็เสด็จตายไปเอง เคลียร์พื้นที่พร้อมที่จะกิน เปลี่ยนสุดแล้วบ่ข้าว ของแถม มันอร่อย นี่แหละแต่ชีวิตจริง ของจริง จนมีชีวิตน่ะดูแลกันไป ถ้าไม่มีเขาหรือไม่มีเราต่างคนก็ต่างเหงาเนาะ แก้วกาแฟของฉันของเธอ อ้าวเก็บมีดก่อนเวลากินข้าวหรือกินเล่นอะไรก็อย่ามีดมาไว้ใกล้ตัวนะพี่น้องมันไม่ใช่ของดีนะ นี่อาเฮีย เห็นไหม ง่ายไหม ดีเด้ ก็กินหน้ากินอยู่นั่นแหละ เฮ้ย เห็นไหมชีวิตมันไม่จืดจาง ดูแลเล็กๆน้อยๆเรียงร้อยด้วยคำว่าห่วงใย ปะปลาปะปลาได้คลอด เสร็จแล้วเด้อป้าป้า อ่านเอา อันมันก็บ่มีผู้ใดเอาเงินให้เจ้าคืนดอก ข้อยก็บ่คืนเงินให้เจ้าอยู่แล้วไป ติ๊กกับกาแฟกินกาแฟก่อนเด้อจ้ะเด้อนี่แหละชีวิตฉัน วันวันยามบ่ายก็กินกาแฟ กินไปโลดเพราะว่าแม่น้อยใส่เสื้อผ้าใส่เดิมอยู่ค่ะใส่สี่สิบเนาะค่ะ ลีลากับเราได้ อืม ไอศครีม
Ja.
รถขายไอศครีมรถตู้ ขายยกกล่องยกแพ็ค อืมแซ่บ เจ็บดัง คิดหาสรรหาเมนูกินกาแฟแต่ละมื้อ คันฟรีละกินกาแฟสี่โมงแลง โอ้เห็ด
Mm.
เห็นบ่สั่นเฮ็ดเฮียแล้วก็สิจมในบัดนี้ว่ากินยาก เลี้ยงผู้เฒ่าต้องเลี้ยงเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย กด มาเฮ็ดแต่น้ำก็ลืม เรือด้า ดูวีน
Vindruvor.
เออวีนด้วย แซ่บเนาะ อืม ก็มีแน่ล่ะ อืม ฮ้อน เฮ็ด กินกาแฟ สวัสดกาแฟ กาแฟดำ กินจนชินเนาะ โรซา ฟลักเดโซสปรัง มีลม เยี่ย เก้าองศา กินอะไรก็อร่อยจริงๆ